โอ้โห ผมไม่เล็กนะคะผมไม่เล็กนะคะ โอ้
วิดีโอวิดีโอนะครับ มีสามมีสามมีสามโอ้โห โอ้โหสุดยอด อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาออกทริปกันนะครับกันแถวคลองอ้อมนะครับคลองน้ำอ้อมอ่าเป็น คลองที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับตัดมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาทีหนึ่งนะครับ เป็นคลองเก่าแก่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ปลาในคลองปลาที่มาจากแม่น้ำมีปลาอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมมาทางเส้นวัดตโนดนะครับผมเดี๋ยวก็นั่งเรือต่อเข้าไปบ้านเพื่อนพอดีมีนัดเพื่อนพอดี นะครับมีหลากหลายปลาให้รอลุ้นนะครับ ไปโอเค โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ ท่าน้ำวัดตโนด เดี๋ยวรอเรือมารับ นั่นนั่นนอ โอ้โห
Close your eyes.
รอเรือเข้าไปทางนี้ เรือวนมาอยู่
Get some rest.
เรือ นั่งเรือสองตอนไป โอเค แป๊บนึงนะครับ ไม่ได้มานาน ว้าว โอเค แหมบรรยากาศดีนะครับ โอ้โหเรือสองตอนเนี่ยครับ อืม โอเคครับคุณลุง วันนี้ครับคลองอ้อม โอ้โหบรรยากาศ สวยงาม
But I'm right here, it's gonna
เดี๋ยวไปดู ช่วงริมคลองนี่มีตลาดน้ำ
okay.
น้ำบริวัดด้วยนะครับ โอ้ไม่ไกลครับ ชมวิวกัน
The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.
เพื่อนนักตกปลา กุ้ง
Calm your soul. Hold my hand.
แจ๋วเลยนี่ก็เพื่อนๆมารออยู่แล้วสามคนนะครับโอ้โห
I understand.
ล่าสุดเจองูเมื่อเช้า ล่าสุดเจองูเมื่อเช้า
ถ่ายวิดีโอดูถ่ายรูปถ่ายรูปนี่
สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวเรือไหมครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวขึ้นเรือสักครู่ขึ้นเรือสักครู่
ลีลา
ดู
เธอพาลูกมานั่งได้นะ
สวยให้บรรยากาศได้อันนี้อากาศดีมากจังหวัดนนท์ที่อากาศดีที่สุดบอกเลยว่าต้องคลองอ้อม
บ้านเลขที่สามทับหนึ่งสามทับสอง
โอ้ยสวยงาม
ออกด้วย ซื้อมาไหนวะนะเก่งว่ะ
ตัวแรกหลังจากรอทั้งวัน โอ้โห
ช้อนมาช้อนมาช้อนถือคันถือคันถือคัน
อ่ะช้อนมา กินกินนานยัง
ลอยแล้วลอยแล้ว
กินจนลอยอ่ะ เฮ้ยรู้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  โอ้โห เฮ้
เฮ้ยกูต้องลงน้ำใช่ไหม
ต้องลงน้ำครับ
เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึง
เฮ้ยดึงไม่ตึงดึงดึง โอ้โหปากกาย สร้างชื่อ เฮ้ยระวังระวังว่ายน้ำเป็นเปล่า แดงแดง แดงเรียกเบอร์ฉุกเฉินไว้ผมว่ายน้ำเป็นปลากายปลากาย ไอ้เหี้ย อาริกาโต้ เฮ้ยแต่ถ้ามันตวัดเฮ้ยระวังระวัง ถ้ามันตวัดนี่ ถ้ามันตวัดนี่ผมต้อง ปล่อย หูสบายตายแล้วหย่อนแล้วนะหย่อนเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ ไอ้เหี้ยไฟดีด้วยไฟดีด้วย
มาคนไปมา
พอแล้วพอแล้วรอแล้วเป็นเป็น ปลดยัง ปลดยังปลดยัง
gripper ไหน gripper ไหน
gripper เก็บแล้ว
เอา gripper ใส่กล่องมาหน่อย
gripper
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ยักษ์ปุ๋ย gripper มาโอ
ตัว้นี้เป็นกล่องเหลืองตัวนี้เป็นกล่องเหลืองครับ
ปลากายครับใช้เหยื่ออะไรครับ
ปลาครับลูกปลา
ลูกปลาถือว่าคุ้มค่ากินกี่โมงไม่รู้แต่ว่า
โอ้
เพิ่งกินเมื่อวาน
ที่ยักษ์บอกแก๊กแก๊กอะ
เออ แต่น้ำมันย้อนไง หูไซดีด้วยว่ะ
ธรรมดา หยองมีแต้ม
แม่งเจ้าบ้าน
อันนี้เขาเรียกว่า
เจ้าบ้านไม่แพ้คาบ้าน
อยู่ไอ้ยักษ์ตัวเออนั่นน่ะ
เจ้าบ้านไม่แพ้คาบ้านครับ เสียงเรือกระดังเหลือเกิน
นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย้
โอ ได้ว่ะ เอา
โอ้
ไปไง
เดี๋ยวสุดยอดเหมือนกันครับ
เจ้าบ้านไม่เคยพลาดแพ้ไม่เคยพ่ายแพ้ครับคนนี้
โยนได้ไหม โยนนะโยนนะ
หยองคอมอ้อมไอ้เหี้ยเซียนปลากายต้องยอม gripper หนีบมา สองโลถึงไหม
นี่ประมาณโลโลนิดครับ
เฮ้ยโลนิดโลนิดโลขึ้นแน่นอนเดี๋ยวผมเก็บสายให้
เอาถอดถอดปล่อยมาปล่อยมาหน่อย
ผ่อนแล้วผ่อนแล้วผ่อนสุดเลยผมผ่อนสุดเลยผมผ่อนสุดเลยผ่อนลง gripper ก็ได้เดี๋ยวผมเก็บให้ เอากระชังจมน้ำระวังปล่อยเลยปล่อยเลย
เอาหมุนไปหมุนไปหมุนไป
เออโอเคเอาสอง
เดี๋ยวตะกัวติดสี
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับดูดูดูปลาไทยก่อนโอ้โหดูไส้ดูไส้หน่อย action โอ้โห
โอ้โห
เกือบสองนะ
ยอดนะสุดยอด
เกือบสอง
สุดยอดนะสุดยอด
เขาบอกเขาว่ายน้ำไม่เป็นครับแต่เขาลงไปนี่ผมก็
ลงต้องลงครับช็อตนี้ต้องลง
ต้องลงต้องลง โอเคเดี๋ยวไปดูครับไปดูน้ำหนักบนข้างบนเท่าไหร่
อะไร
ไปไปไป
ช็อตนี้ไม่ต้องถ่าย
ดี ดี
อุ้ยถ้าเป็นนี่หลุดหลุดเลยเนี่ย เฮ้ยมันหลุดอ่ะ
gripper ตอง ไอ้เหี้ย
ใส่ใส่กระชอนขึ้นมาใส่กระชอนขึ้นมาเดี๋ยวหลุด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 
ไอ้ gripper ตอง มันน็อกแล้ว
เฮ้ยไม่มันหลุดอ่ะ เออ
เออเออ
อย่าให้ gripper กูหล่น
โอเค ทีมงานมาบดน้องแดงทำไรวะเชียร์อยู่ห่างๆ โอเคโอเค
เฮีย
ต่อไปหย่องขึ้นยังไงไม่ต่อไปนี่อ่ะ
ไอ้ยักษ์เก็บตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะ เหรอ
นี่ต่อไปหย่องขึ้นยังไง ได้นะแล้วผมลูกเดียวนะโอเค
เราจังหวะโดด
โอ้โห
อุ้ยสองศูนย์พุทธวัฒน์
ไอ้เหี้ยสองศูนย์
เอาเอากระชังมากระชังมา
กระชังมา
สองศูนย์เลยนะใจเย็นใจเย็น
โอ้ย แค่สูงละไอ้เหี้ยนี่ผมไม่เป้ง
จะทำไงอ่ะ
ที่ช้อนอ่ะที่ช้อนเราตรงไหน
โอ้ย ปากกาอยู่มันดิ
ปุ๋ยดูที่ช้อนนี่
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่เดิมตัวนี้ มาว่ะนาเข้ามาว่ะโอ้
อ้าวสองศูนย์พุทธวัฒน์นะครับ
นี่ครับปลากายของอ้อมครับบอกเลย ไม่ใช่ง่ายๆครับถ้าไม่ใช่เจ้าถิ่น เฮ้ยเยอะไว้เยอะไว้โอ้ยสวยสวยสวย สวยสวย
สองศูนย์พูดเลยนะ
สวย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  สองศูนย์คุณสวัสดิ์ทุนลอยแล้วทุนลอยเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าดินหน้าดิน
หน้าดินเหรอ
สองศูนย์พูดเลยนะ
อุ้ย อยู่ไหนอะมาแล้วมาแล้ว ล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อนเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้สาม สามถึงไหม อุ้ยสามถึงดูหลังดิ
เฮ้ยเหี้ยมันทื่อวะ
เฮ้ย
มันกดเว้ย
มันกดมัน มีสามมีสามมีสามโอ้โห
จังหวะเขาเรียกว่า super save
เด็ดแค่
เดี๋ยวไม่เจอน้อง
ปล่อยปล่อย
ถ้าไม่ยกกระชังขึ้นนะเสร็จเลยเมื่อกี้
ปล่อยปล่อย โอ้
super save super save
ย นี่เพิ่งตีไปใหม่ปะเนี่ย
อันเก่า
ไอ้ตัวนี้บอกว่าที่มันทุ่มมา
มันเก่า
super save จังหวะ super save
ใช่ใช่ใช่ ตัวนั่นแหละ
โอ้ยครับ
โอ้
ครับ
โห โอ้สุดยอด
ชนะเลยครับชนะเลยครับ
ชนะเลิศครับยอมครับเจ้าบ้านโอ้ตัวนี้สามเกือบสี่นะ
สุดยอดครับสุดยอดครับ ไม่ได้
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
สามเกือบสี่นะ
ปลาอะไรปลาอะไร
พอวัดวัดแล้วมันมัน
ใหญ่ใหญ่เนี่ยลองเทียบกับขวดปลากายดิ
ปลาอะไรปลาอะไร
ไม่ใช่ง่ายใช่ไหม
เฮ้ยปลากายหรือปลาที่วะ
ปลาฉลาด
ปากกายปากกายไร้จุดไร้จุด
ปลามันไม่มีลายเนี่ยถ้าเทียบกับขวด
จุดมันมีจุดอีกฝั่งหนึ่ง
มีจุดฝั่งหนึ่งโอ้โหถ้าเทียบดิ
นี่ขวดขวดลิตรหรือขวดขวดมิลครับเนี่ย
ขวดลิตรครับดูดิดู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 ขวดลิตรเด็กขวดลิตรเล็กไปเลย โอ้โหสุดยอดครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับยาวเป็นไงครับ
เอ้ย
สุดยอดนะครับ
แล้วแล้วใครแล้วแล้วใครเป็นคนบอกว่ากินใครบอกเนี่ย
ยองคองอ้อมครับ อุ้ย พระพระมาออกไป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 
อะไรหล่นละ
แล้วแล้วแล้วใครคนบอกว่าปลากินมีคนบอก
นี่นี่
ผมเองผมเอง
ผมพูดโอ้โหไม่ใช่งัว
เหรอ
ผมพูดตายนะครับยืม gripper หน่อยตาย
โอ้โห
ผมจะชูคู่โทษโทษโทษเจ็บไหมน่ะ
จับ grip บอกระวังระวัง gripper นี่ระวัง gripper นี่ใช้ gripper นี้ นี่นี่นี่อันนี้มันมันนี่ ถือเลยถือเลย
ว้า
โอ้โห
ว้า
แค่เจ้าบ้านสองศูนย์ปากกายปากกายเหรอไอตัวที่ตีน้ำแหละที่มันตัวใหญ่มาก
ว้า อ๋อไม่ใช่ใช่ตัวที่แล้วใหญ่กว่านี้แต่ไม่ใช่ปลากายด้วยตัวที่น้ำ
เหรอ โอ้โห
ว้า
วิดีโอวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายถ่ายถ่ายภาพนิ่งก่อนภาพนิ่งก่อน
ว้า
ถ่ายภาพนิ่งก่อน
วิดีโอหน่อยสิกำลังงองอหาจุดเดียวครับหนึ่งศูนย์ครับ
นี่วิดีโออยู่วิดีโอ หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ครับจุดเดียวครับ
อ่าต้องยอมรับ ปลากายของอ้อม
ไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับถ่ายรูปไว้ครับถ่ายรูปไว้
ไม่เล็กครับ ไอ้ห่าสองตัว
ถ่ายรูปครับ
สองตัวนะ
ผมไม่เล็กนะครับ
โอ้โห
ผมไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับ
พอครับสุดยอดครับปลากายของอ้อมโอ้โหตัวนี้สดสดสดตัวนี้ใส่
ผมไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับ
ดูวิววิววิวฝั่งนี้วิวฝั่งนี้หน่อย
อ้าว
วิวฝั่งนี้หน่อย
ครับถ่ายก่อน
เดี๋ยวต้องมาทำ action โอ้สวยเลยสวยสวย
โอ้โห
ดีนะ gripper มาสองอันแน่
เฮ้ย ต้องซื้อ gripper สักห้าอันเลยดิ
โอเค
กูยกไม่ไหวเลยอะ
ครับทีมงานทุกคน
นั่งหงอยๆมา
คุณภาพ นั่งหงอยๆปลานี่เกือบมาห้าโมงครึ่ง
เบาๆเบาๆมือก็เบาๆมือ
พอมือวันนี้ก็เป็นคลองอ้อมนะบรรยากาศคลองอ้อมที่บอกนะครับ
You feel like summer days to me.
แกงงูเหลือมเมื่อเช้าเจองู
เขาบอกคอตึงนี่
ยังมีปลามาปลอบใจ
มีปลามาปลอบใจ
โอ้โห คลองอ้อมครับเสน่ห์การตกปลาแม่น้ำของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็จะมีประตูน้ำ
รายการอะไรนะ แสงเงาเลยนะ
เย่อกับหยองเออช่องนี้เย่อกับหยองหยองเจ้าบ้านครับวันนี้กด
เรื่องกระหยอง
Picture frames, lavender paint. They all live here. Within this romance, I get the chance to stop the run and be the lucky one.
เอาครับ โอ้โหมา ผลงานอหยอง ค่อยๆครับค่อยๆบรรยากาศช่วง หลังพระอาทิตย์ตก โอเคทีมงานวันนี้เราก็
มา
ล่ำลานะครับด้วยคลิปนี้ปิดฉาก
ของแตกนะแตกวางเบาๆ
ปิดท้าย
อยู่เฉย เดี๋ยวกูเอง
วันพักผ่อนของเราครับไปเช้าเย็นกลับคลองอ้อม
ภาคอย่างเดียวเลยหมอย
เอ
แจ็คยังไม่ได้จ่ายใช่ไหม
อ
ยัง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 
ครับ
นี่นักฆ่าในตำนานนี่หว่า
โอเค ขอบคุณมากนะครับผมทุกคนฝากติดตามอหยอง หยองเลยนะเย่อกับหยองวันนี้กดปลากายไปสอง นี่ยักษ์ขุยครับนี่เขาว่ายน้ำเป็นไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเฮ้ยง่ายกว่าพี่เจิร์กนี่เอ้ย
โอเค
เจิร์กง่ายกว่าผมนะผมต้องถอยหลังนู่นเลย
อ่าว่าไงครับ
เป๋าตังค์ไหน
อันนี้ปลาบึกตัวใหญ่
เป๋าตังค์อยู่ในถุงนี้
<laughs> โอเค
Within this romance, I get the chance to stop the run and be the lucky one.